โอเค ครับความรู้สึกหลังเกม วันนี้ Manchesterunited ไปเยือนเซาแธมป์ตันนะครับเกมที่สองของ premierleague ฤดูกาลนี้นะครับ เดี๋ยว ความรู้สึกโดยรวมวันนี้คือครึ่งแรก หงุดหงิดน่าหงุดหงิดมากแล้วก็ครึ่งหลังนี่คืออึดอัดมากเล่นกันแบบ คือไม่ถือว่ามันมันไม่ถึงกับว่ามันมันมันเหี้ยหรือว่ามันมันแย่มากขนาดนั้นนะแต่ว่าโดยรวมนี่คือแบบ มันน่าหงุดหงิดอ่ะครึ่งแรกคือเล่นน่าหงุดหงิดมาก ครึ่งหลังก็หลังจากที่โอเลกุน่าโซชาเปลี่ยนตัวแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนเร็วเนาะ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดในเกมกันแต่ว่าโดยรวมวันนี้แล้วก็คือก็คืออึดอัดมากเล่นกันได้แบบ น่าผิดหวังอะเราเกมแรกที่ถล่มลีดมา ห้าหนึ่ง เราเราตั้งความหวังว่า มันคงจะดีไปเรื่อยๆสม่ำเสมออาจจะยิงไม่ถล่มเหมือนเกมแรกนะแต่ว่ามันต้องดีกว่านี้ที่ที่เราคาดหวังกันแต่ว่าพอผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็คือแบบ ผิดหวัง เดี๋ยวมาที่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเลยนะเกมนี้เกมรับก็เหมือนเดิมนะ แผงหลัง รวมถึงผู้รักษาประตูก็ผู้รักษาประตูก็เดวิดดีเกอาร์นะแล้วก็ลินเดเลิฟแม็กควายลุคชอวันบิซาก้าแต่คู่กลางวันนี้ก็ใช้เฟสกับมาติด เกมลุกก็จะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสเป็น กองกลางตัวลุกอะเนาะแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นกรีนวูดวันนี้แล้วก็ป็อกบาก็เล่นทางซ้ายเหมือนเดิมเหมือนเกมที่แล้วโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็น นิวอองรีวันนี้หัวเม่งอองโตนี่มาเซียลนะมากับทรงผมใหม่ ก็ โดยรวมวันนี้ก็ มันน่าแปลกใจที่คู่กลางเกมวันนี้โอเลกุน่าโซชาเลือกที่จะใช้เฟสคู่กับมาติดคือไม่รู้ว่าแม็กโทมิเนมีอาการบาดเจ็บหรือว่าไม่ฟิตหรือว่ายังไงนะหรือว่า ไม่รู้ว่าโซชาคิดเยอะไปหรือเปล่าที่ที่ จัดวิธีการเล่นแบบนี้นะเพราะว่าพอคู่กลางเป็นเฟสกับมาติดวันนี้เห็นได้ชัดเลยว่า มาติดโดนถอยลงมาเล่นเกมกับคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างลินเดเลิฟกับแม็กควาย เราเห็นเลยว่าเกมแรก ที่เราชนะลีดมา ห้าหนึ่ง เนี่ยคนที่ขึ้นขึ้นเกมจากแดนหลังก็จะเป็นลินเดเลิฟกับแม็กควายซึ่งจะเป็นคนที่จ่ายบอลจากแดนหลังขึ้นมาให้แดนกลางก่อนที่แดนกลางจะทำเกมต่อไปที่แดนหน้าแต่เกมนี้กลายเป็นมาติดลงมารับบอลแล้วมาติดจะเป็นคนขึ้นบอลเองซะส่วนใหญ่ แล้วถามว่าแดนกลางเราก็จะเหลือเฟสคนเดียวที่เฟสจะเป็นคนที่รับบอลจากมาติดแล้วก็ทำเกมคือเห็นได้ชัดเลยวันนี้ว่า บอลจะไปอยู่ที่เฟสเยอะคือเฟสเสียบอลเยอะมากเฟสจ่ายบอลเยอะแล้วก็เสียบอลเยอะ คือคือไม่รู้ว่า เพราะฟุตเพราะบอลไปขึ้นกับที่เฟสเยอะหรือเปล่านะมันก็เลยเห็นว่า action ของเฟสเนี่ยเยอะ ในช่วงครึ่งแรกนี่จะเห็นได้ชัดเลยว่าบอลเนี่ยจะไปขึ้นที่เฟสเยอะแล้วเฟสจะจ่ายบอลเสียเสียบอลบอลจะไม่ถึงบูโน่เลยจนบางจังหวะเนี่ยบูโน่ต้องฉีกออกไปเล่นทางขวาเพราะว่าเกมตรงกลางเนี่ยคือตัน ขึ้นไม่ได้เลยคือไม่เข้าใจว่าจะให้มาติดลงไปช่วยเกม ช่วยขึ้นบอลจากข้างหลังทำไมเพราะว่ามันทำให้กองกลางเราเนี่ยมันโล่งเลยเหมือนมีเฟสวิ่งอยู่คนเดียวส่วนบอลก็จะไม่ถึงป็อกบากับตัวบูโน่เลยส่วนในเกมนี้พอเราเห็นได้ชัดเลยว่าบางจังหวะบูโน่โยกไปเล่นริมเส้นมันก็เหมือนกับเป็นแบบ สี่สี่สอง อ่ะที่ที่แบบบูโน่ออกไปเล่นทางขวาป็อกบาเล่นทางซ้ายแล้วก็เอากรีนวูดเนี่ยไปเล่นหน้าคู่กับมาซิยาลเห็นจากหลายๆจังหวะที่กรีนวูดได้ยิงจากนอกกรอบคือกรีนวูดพยายามหาจังหวะในการเข้าทำเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับเกมที่แล้วแต่ว่าในหลายๆจังหวะที่บอลไปอยู่ที่มาซิยาลเห็นได้ชัดเลยว่ามาซิยาลทำอะไรไม่ได้เลยบอลขึ้นมาจากจากแดนกลางเนี่ยจนบอลมาถึงป็อกบาหรือว่าชอพาบอลขึ้นมาจากทางซ้ายสุดท้ายพอบอลมาถึงมาซิยาลมาซิยาลหาจังหวะที่จะยิงหรือว่าหาจังหวะที่จะจ่ายบอลกลับมาแล้วมันมันมันทำให้สร้างสรรค์โอกาสที่จะทำให้ทีมอ่ะได้ประตูมันมันไม่สามารถทำได้เลย แล้วโดยรวมวันนี้จะเห็นเลยว่าบูโน่ วันนี้บูโน่คือ สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะจ่ายบอลไปในพื้นที่สุดท้ายอะไรเนี่ยได้หลายจังหวะเลยแต่แต่สุดท้ายแล้วก็ก็ยังเปลี่ยนแปลงเป็นประตูไม่ได้เพราะว่า คือ ไม่รู้ว่าจังหวะจังหวะเข้าทำของเราเนี่ยมันยังหลากหลายไม่พอหรือว่าเพราะว่าเกมรับของเซาแธมป์ตันวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเซาแธมป์ตัน คือคือเขาก็เล่นเกมรับได้ดีจังหวะ pressing ของของเซาแธมป์ตันวันนี้ก็คือคือทำให้กองกลางของเราที่แบบที่มาติดลงต่ำเกินไปอ่ะจนทำให้กองกลางเรามันดูมันดูโล่งอ่ะมันทำให้วิธีการ pressing ของของเซาแธมป์ตันมันมันดูแบบมันได้ประสิทธิภาพอ่ะ เขา pressing มาปุ๊บเราเสียบอลกันเองวันนี้คือแมนยูนี่เสียบอลกันเองแบบโคตรเยอะอ่ะคือไม่เข้าใจเลยว่าเกมแรกเนี่ยคือแบบจ่ายบอลกันอย่างมั่นใจเคลื่อนที่เยอะแต่พอเกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่าตรงกลางมันโล่งอ่ะมาติดลงไปเล่นรับแล้วเฟสก็วิ่งรับบอลอยู่คนเดียวคือเรารู้กันอยู่แล้วอะว่าเฟสอ่ะมันมันได้แค่นี้อ่ะมันมันมันไม่ใช่อังเดปิโลอ่ะมันรับบอลพลิกบอลมันบังบอลแล้วมันจ่ายเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ได้เก่งขนาดที่จะเป็นคนที่จะเป็นคุมแดนกลางอ่ะมันทำให้เราอ่ะช่วงชิงแดนกลางในสนามไม่ได้เลยเกมส่วนใหญ่วันนี้คือเซาท์แฮมป์ตันคุมตรงกลางได้หมดเลยมันทำให้เราหาโอกาสที่จะยิงอ่ะยากมากต้องมาเปิดจากริมเส้นเห็นหลายจังหวะเลยที่วันนี้คือวันนี้ป็อกบากับเมสันกรีนวูดมีโอกาสยิงหลายจังหวะแต่ว่าในหลายๆจังหวะนั้นก็อาจจะมีบางจังหวะที่บูโน่คอสจากฝั่งขวาหรือว่าเป็นกองกลางที่ เยื้องๆไปทางขวานิดนึงเปิดเข้าไปที่เสาสองใช่ไหมให้คอสให้คอสไปแล้วก็มีคนมงมีคนเข้าชาร์จอะไรอย่างเงี้ยแต่ในหลายๆจังหวะก็จะเป็นจังหวะที่แบบอ่ะบ็อกบาใช้ความสามารถเฉพาะตัวโยกหลอก เข้าไปหนึ่งสองคือสุดท้ายแล้วเราเห็นเลยว่า คือมาซิยาลวันนี้ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมลุกแล้วก็ช่วยสร้างสรรค์เกมลุก อะไรเลยอ่ะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรเลย เนาะ ในส่วนครึ่งแรกเนี่ยจนจนจนมาถึงช่วงเวลาที่เราแบบเสียประตูคือจังหวะที่เสียประตูก็ คือมันก็ก็สุดวิสัยอะยังไง ดี เค อาร์ ก็ มันก็มันก็จะเซฟยากอยู่แล้วนะเพราะว่าจังหวะยิงมัน มันฉลับไปเท้าเฟสนะ แล้วมันดันซวยนะวันนี้เหมือนกับ สปอตไลท์มันไปอยู่ที่เฟสอยู่แล้วอะที่ที่วันนี้แบบเรามองว่ามันเล่นมันเล่นไม่ค่อยดีอะแต่สุดท้ายจังหวะยิงก็แม่งเสือกไปฉลับเฟสอีกอะแล้วก็เข้าประตูตัวเองอะ คือวันนี้ก็เออเราอาจจะมองว่าเออเฟสแม่งเล่นไม่ดีน่าจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆวันนี้โดยรวมเฟสในในในส่วนที่การการ คือ เฟสได้บอลเยอะอะคือโดยรูปเกมเราทำให้เห็นว่าวิธีการเล่นของแมนยูวันนี้คือบอลมันดันไปพักที่เฟสเยอะมากอะ แล้วเฟสมันก็เลยเสียบอลเยอะกว่าคนอื่นนี้มันไม่แปลกอยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิธีการเล่นของเฟสมันเป็นอย่างนั้นอะมันก็เสียบอลแบบเนี้ย อืมแล้วในที่สุดก็ถูกยิง แล้วก็พอมาครึ่งหลังครึ่งหลัง เริ่มมา ก็มีความรู้สึกนะว่าแบบแมนยูดุดันมากขึ้นมีวิธีการเล่นที่แบบอ่ะโอเคคือจะเอาคืนอ่ะมันมันมันไม่ยอมอ่ะ ก็มีจังหวะมากขึ้นแล้วก็มีหลายๆจังหวะที่เฟสดูกล้าจ่ายบอลไปข้างหน้ามาก แล้วก็เหมือนกับมีช่วงนึงที่จะแบบ คุมเกมแดนกลางได้นิดนึงละแต่สุดท้ายก็ยังจบไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยมาซิยาลมันไม่สามารถลงมาช่วยเหมือนกับเราเล่นกันอยู่สิบคนน่ะ แล้วก็ในที่สุดคือวันนี้ก็ต้องชมโอเลกุน่าโซชานิดนึงนะที่อย่างน้อยก็ ถึงแม้ว่าคือคือรอบนี้โอเลกุน่าโซชาเปลี่ยนตัวเร็วนาทีที่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ ใช่ไหมก็เปลี่ยนจาดอนซานโชลงมาแล้ว พอเปลี่ยนลงมาแทนอ่ะแทนมาซิยาลอาจจะนี้วิธีการเล่นก็เอาเมสันกรีนวูดไปเล่นหน้าเป้าแต่ช่วงแรกๆนี้เราจะเห็นเลยว่าซานโชมาเล่นบอลฝั่งซ้ายเยอะคือเหมือนกับมาเล่นร่วมกับชอช่วยเพชรช่วยอะไรแต่ว่าคือบอลมันยังไม่ได้ไปขึ้นกับซานโชไงซานโชมันยังไม่ได้เป็น playmaker เท่าไหร่เพราะสุดท้ายแล้วบ็อกบากับบูโน่ก็จะเป็นคนขึ้นบอลเหมือนเดิมแล้วบอลก็จะไม่ได้มาถึงซานโชเลย จนแบบยี่สิบนาทีหรือหรือเกือบ เกือบจนหมดเวลาที่เราเห็นเลยว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้ซานโชก็คือยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับกับเกมเท่าไหร่ จนไปถึงช่วงท้ายท้ายเกมที่เราจะเห็นได้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ถูกตัดออกไปจากเกมเหมือนกัน แล้วก็ช่วงท้ายก็เร่งเกมกันจนแบบป็อกบาจ่ายบอลเสียวันบิซาก้าจ่ายบอลเสียอะไรเงี้ยอืมแต่ก็ยังดีที่จังหวะที่เราได้ประตูตีเสมอ มันเป็นจังหวะที่อ่ะเหมือนเดิมไปแล้วคือแบบบูโน่ บูโน่หรือเปล่าจ่ายเข้ามาให้ป๊อกในใน หรือว่ามาติดวะ ใครจ่ายหรือเฟสวะจำไม่ได้ละไม่รู้ใครจ่ายเข้ามาในในกรอบเขตโทษใช่ไหมแล้วก็หรือว่าป๊อกบามันโยกเข้าไปเองแล้ววะแล้วก็มาเล่น หนึ่งสอง กับบูโน่ใช่ไหมแล้วก็จังหวะสุดท้ายเออป๊อกบายื่นเท้าสะกิดแล้วก็เออกรีนวูดวิ่งมายิงเข้าไปอ่ะ แล้วก็จนมีมีจังหวะที่ครึ่งแรกหรือครึ่งหลังแล้วไม่รู้ที่ที่ป็อกบามันโยกใช่ไหมแล้วก็มันยิงด้วยซ้ายบอลเฉี่ยวเสาออกไปอ่ะ คือเนี่ยก็ คือสุดท้ายแล้วเกมวันนี้เราเห็นได้ชัดว่าคนที่มีจังหวะยิงมากๆจะเป็นป็อกบากับกินวูด แต่ว่าพอพอซานโชลงไปวันนี้ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากอ่ะ คือคือถามว่า ไม่รู้ว่าแฟนแมนยูส่วนใหญ่คาดหวังแค่ไหนกับการที่ลงมาแล้วจะยิงเลยหรือเปล่านะแต่แต่โดยส่วนตัวแล้ว คือก็ต้องให้เวลานิดนึงนะว่าซานโชมันต้องปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษหน่อยแต่ว่าก็ก็ไม่รู้ว่าเพราะแผนอะไรด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เห็นหลายจังหวะที่ซานโชพยายามเล่นกับวานบิซาก้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ไม่ มันยังไม่ได้ประสิทธิภาพอ่ะเหมือนจ่ายให้วานบิซาก้าไม่รู้จังหวะว่าเอ้ยจังหวะนี้จะจ่ายนะจ่ายช่องนี้แล้วจะวิ่งไปรับบอลแล้วจะเล่นหนึ่งสองกันแล้วจะไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นพอพยายามเล่นด้วยกันแต่มันยังเล่นไม่เข้ากันสุดท้ายเสียบอลโดนสวนกลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จังหวะสวนกลับวันนี้ของเซาแธมป์ตันหลังจากที่เซาแธมป์ตัน press แล้วแย่งบอลเราได้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเกมนี้เราแย่งบอลจากตรงกลางของเซาแธมป์ตันได้ยากมากแล้วพอแย่งไม่ได้จังหวะสวนกลับเราไม่มีเลยเราจะเห็นว่าจังหวะเซตเกมของเราเนี่ยมันเซตตรงกลางไม่ได้ใช่ไหมเหมือนที่บอกว่า ตอนที่มาติดยืนคู่กับเฟสอ่ะกลางเรามีคนเดียวมันขึ้นบอลตรงกลางไม่ได้ต้องออกริมเส้นพอเราออกริมเส้นปุ๊บ เซาแธมป์ตัน press จนสุดท้ายเราเสียบอลพอเราเสียบอลปุ๊บตรงกลางเราตัดไม่ได้อ่ะเราไม่มีจังหวะที่จะสวนกลับเลย จนจนจนสุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกว่าแบบความหลากหลายในการบุกของเราวันนี้คือจริงๆเรามีแล้วนะเรามีหลายหลายตัวแล้วที่จะเป็นตัวเลือกในการ ในการบุกในการสร้างสรรค์เกมอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะดันมาตายตรงกลางอีกเหมือนที่เราอยากได้กันใช่ไหมว่าเราอยากได้มิดฟิลด์ตัวรับอีกสักหนึ่งคนใช่ไหมเข้ามาเสริมทีมแต่ว่าคือพอเราดูเกมแรกเออแม็กโทมิเน่คู่เฟสนะเหมือนที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเออ เฟสกับแม็กโทมิเน่ในเกมที่แล้วเหมือนกับมันก็ไม่ได้ตัดเกมอะไรมากเพราะว่ากลางของลีดเกมที่แล้วเหมือนมันก็ไม่ได้แข็งมากอ่ะแต่เกมนี้เหมือนกับ ลีดเอ้ยเซาท์แฮมป์ตันในเกมนี้มันคือตั้งใจที่จะมาแพ็กเกมตรงกลางของแมนยูจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะโซชาตัดสินใจเอามาติดลงไปแล้วก็เล่นในรูปแบบนั้นหรือเปล่าด้วยนะมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเข้าทางเซาท์แฮมป์ตันจนทำให้พวกเราเล่นยากกันเองแล้วยิงไม่ได้ อืม ส่วนพอช่วงท้ายประมาณนาทีที่เจ็ดสิบห้าไหมพอแม็กโทมิเน่ลงมา แทนแม็กโทลงแทนใครแล้วแทนแทนเฟสไหมตอนแรกเป็นแม็กโทลงมาก่อนใช่ไหม แล้วลงมาก็จะเห็นว่าแม็กโทมิเน่ก็ ก็เคลื่อนที่เยอะนะเพราะจริงๆวันนี้เฟสก็เคลื่อนที่เยอะเพราะมาติดมันเคลื่อนที่น้อยไงแล้วก็มันยืนต่ำด้วยแต่พอแม็กโทมิเน่ลงมาแล้วเราเห็นช่วงแรกๆตอนที่แม็กโทมิเน่ลงมาเหมือนเราปรับไปเล่นหลังสามไหมเหมือนมาติดจะไปขึ้นบอลตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ยืนขนาบด้วยลินเดเลฟกับแม็กควายแล้วก็มีมาติดขึ้นเกมตรงกลางก็เป็นเหมือนกับสามห้าสองอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคือบอลมันเซตไปไม่ถึงข้างหน้าไง เพราะว่าเออสุดท้ายคือแบบมีป็อกบา มีบูโน่เข้ามาล้วงเกมตรงกลางแต่ว่าในช่วงที่แม็กลงมาแล้วเหมือนเล่นสามห้าสองช่วงนั้นก็ ก็ยังต่อเกมขึ้นไปแล้วก็จบด้วยการยิงไม่ได้อะ จนช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบกว่านะแปดสิบห้า แปดสิบหกลินการ์ดได้ลงลงมาแล้วลินการ์ดลงมาแทนเนมันยามาติด แล้วก็กลายเป็นลิมลินเหมือนลินการ์ดไปเล่นประมาณริมเส้นฝั่งซ้ายนะ เออแต่แต่จังหวะที่ลินการ์ดลงไปก็ยังเห็นว่าซานโชก็ยังอยู่แถวๆทางซ้ายแหละแล้วก็ประสานงานกันก็เหมือนกับใช้ความสามารถส่วนตัว มาช่วยกันทั้งบูโน่ปักปาแต่ช่วงท้ายๆเกมประมาณนาทีที่เจ็ดสิบกว่าแปดสิบอ่ะ จะเห็นเลยว่าบูโน่หายไปจากเกมเหมือนกัน คือก็ก็อาจจะเพราะว่าเกมรับของเซาแธมป์ตันน่ะ คือเล่นเล่นเล่นกันเล่นกันดีด้วยนะเกมนี้ มันก็เลยให้สุดท้ายก็นั่นแหละ คือคือครึ่งแรกเล่นกันแบบโคตรน่าหงุดหงิดเลยคือเรารู้สึกเลยว่าแบบทำไมมึงเล่นกันอย่างนี้ว่ามึงจะเอามาติดมาขึ้นเกมทำไมเกมที่แล้วแม็กควายกับลินเดเลิฟขึ้นสูงจนลินเดเลิฟได้แอสซิสต์อ่ะแต่เกมนี้คนขึ้นเกมตรงกลาง จากแดนหลังกลายเป็นมาติดไม่รู้ว่าทำไปทำไม คือเรารู้สึกหงุดหงิดไงรวมถึงเดเกวันนี้ก็มีหลายจังหวะจริงๆตั้งแต่เกมแรกแล้วเดเกมีแบบ ออกบอล พลาดบ้างอะไรนะคือจริงก็ไม่อยากให้มันมีอย่างนี้อยากให้มันเปิดสวยๆอะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังก็ ก็ ก็น่าอึดอัดมันคือคือตั้งแต่เราตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้มันก็คือโดยรวมแล้วก็อึดอัดว่ามันจะยิงยังไงวะ คือมาซิยาวตอนนั้นมันก็ยังไม่ออกใช่ไหมก่อนที่มันก็ยังเล่นตันๆกันอยู่แต่พอมาซิยาวออกแล้วกินวูดไปเล่นหน้าแล้วก็ดูว่าเซาแธมป์ตันแพ็กเกมรับ คือเล่นดีอ่ะเล่นเหนียวแน่นมากเลยเกมรับของ เซาแธมป์ตันวันนี้มันก็มันก็อึดอัดอะว่าสุดท้ายเราจะยิงได้ไหมเราก็กะว่า ท้ายเกมโอเล่ time อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่มี ก็จบไปเสมอไปด้วย สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จริงๆช่วงหลังนี้เราก็ไม่ค่อยแพ้เซาเนาะแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเราก็ยิงไป เก้าศูนย์ ด้วยไหมนัดนัดนัดที่สองที่เจอกัน เออแล้วก็มีเกมแรกที่โดนเซาแธมป์ตันนำก่อน สองศูนย์ แล้วเราพลิกกลับมาชนะได้ใช่ไหม แต่สุดท้ายเกมนี้ก็ ก็ไม่แพ้เนาะก็ยังดีก็ไม่แพ้ ถามว่า หนทางยังอีกยาวไกลนะลุ้นแชมป์ แต่ก็ คือถ้าถ้าชนะได้สักคือสิบเกมแรกชนะได้สักเจ็ดเกมหรือแปดเกมให้ได้นะ ก็ยังก็ยังดีเราก็มองกันเป็นทีละสิบ สิบเกม แล้วกัน คืออย่างน้อยเกมนี้ก็ มองว่าไม่แพ้ก็ยังก็ ก็ก็ดีก็ยังดี ก็ถือว่ารูปเกมจริงๆเราก็ ก็ยังบุกกันแหละแต่ว่ามันยังครองเกมตรงกลางไม่ได้มันมันควรจะได้ทำได้ดีกว่านี้แล้วเราควรจะได้เห็นการเข้าทำที่มันหลากหลายกว่านี้ เนาะคือเดี๋ยวถ้าเราได้คาวานี่ ฟิตกลับมาลงใช่ไหมคาวานี่กลับมาซ้อมแล้วเดี๋ยวน่าจะ ได้ลงเร็วๆนี้แหละแล้วดูจากการเล่นของคู่เซนเตอร์วันนี้ลินเดเลิฟกับแม็กควาย คือความผิดพลาด เดิมๆของไอ้สองคนนี้มันกลับมาอีกแล้ว คือแม็กควายกับลินเดเลิฟวันนี้คือจังหวะคือพวกมึงตัวใหญ่มากอะแต่ว่ามึงบังบอลแล้วมึงเสียบอลอะคือกูงงมากเลยว่าพวกมึงบังบอลกันยังไงคือแบบเนี่ยมันมีจังหวะที่แม็กควายโดนตัดบอลด้วยใช่ไหมแล้วมีจังหวะที่ลินเดเลิฟบังบอลแล้วโดนเตะออกหลังเสียเสียคอนอะคือแบบเกมที่แล้วแม่งมึงเล่นมึงเล่นกันดีมากอะมึงแบบมึงมึงโคตรเทพเลยเล่นกันจนแบบแฟนแฟนแมนยูรู้สึกว่าเอ้ยวารานมาเฮ้ยลินเดเลิฟเล่นดีนะวารานจะได้ลงไหมแต่พอมึงเล่นกันเกมนี้อะคือแบบ เกมหน้าเราอาจจะได้เห็นวารานลงไปยืนคู่กับแม็กควายก็ได้นะเพราะว่าเกมนี้คือแบบ มันมันเราก็ยังได้เห็นว่ามันไม่ไม่อุ่นใจเลยอะเวลาบอลอยู่ที่คู่เซนเตอร์อะคือปกติถ้าบอลโดนสวนกลับมาเรามีตัวมิดฟิลด์ตัวรับตัดเกมแล้วก็เรามีเซนเตอร์คอยแพ็คแน่นๆอยู่แล้วเรารู้สึกอุ่นใจอ่ะแต่ตอนนี้ได้วารานมาแล้วอ่ะโอเคอย่างน้อยเกมนี้มันก็ยังไม่แพ้ไปไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่จริงๆมันก็ มันก็เสมอมามันก็โอเค ก็ ก็โดยรวมสรุปว่าก็ก็ผิดหวังนะเราก็อยากชนะ เพราะเกมแรกเปิดมาดุเลย เกมนี้ก็เออน่าผิดหวังแต่ก็มองกันไปยาวๆเพราะว่า ก็รูปร่างรูปร่างรูปทรงของของของทีมมันก็เออ line up พวก รายชื่อนักเตะที่เรามีตอนนี้ก็ก็โอเคแล้วถือว่า ไม่รู้ว่าบางทีการเสมอเซาท์แฮมป์ตันเกมนี้อาจจะส่งผลว่าเนี่ยก่อนก่อนเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมก่อนก่อนปิดตลาดเนี้ยเราอาจจะได้เซนเตอร์หรืออาจจะได้ ริมเส้นแบ็คขวาหรืออะไรเงี้ยมามาหรือไม่ใช่เป็นเซนเตอร์สิมิดฟิลด์ตัวกลางอ่ะมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าอาจจะเป็นแบ็คขวา หรือจะเป็นกองหน้าเราไม่รู้ว่า อาจจะเสริมมีเซอร์ไพรส์อีกสักตัวสองตัวหรือเปล่าเนาะ อืมเพราะว่าล่าสุดก็อังเดียสเบเลล่าก็ ย้ายแบบยืมตัวไปฟลามิงโก้แล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าแบรนดอนวิลเลียมอาจจะโดนยืมไปนอริชก็เดี๋ยวรอสรุปอีกที เดี๋ยวช่วงตลาดซื้อขายปิดเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสรุปหน่อยว่าเออฤดูกาลนี้ ขุนพลเรามีใครบ้างแล้วก็มีมีนักเตะที่ย้ายออกหรือว่าโดนถูกยืมตัวไปเพื่อปลุกปั้นดูว่ามีใครบ้างนะ โอเค งั้น คลิปนี้ความรู้สึกหลังเกม Manchesterunited เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง fanfromhome ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วย fanfromhome เหมือนกัน ก็ยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็มีอะไรก็คุยกันสไตล์แบบเพื่อนกันอ่ะคนดูบอลเพื่อนกันแล้วก็มามาบ่นกัน ก็จะไม่ค่อยมีข้อมูลข่าวสารเชิงลึกอะไรมากนะก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารทั่วๆไปนี่แหละตามแล้วก็ติดตามข่าวสารตามเพจทั่วไปช่อง YouTube หรือว่าเออตาม Twitter ทั่วไปนี่แหละก็ก็ก็ไม่ได้มี ความ ลึกซึ้งของข้อมูลหรือว่ามีเบื้องลึกอะไรมากก็ไปทั่วๆไปที่เรารู้ๆกันก็เอามาคุยกันบางข้อมูลอาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะพูดถูกพูดผิดบ้างก็ก็คอมเมนต์มาคุยกันแล้วกันนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากครับ